วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลกบทที่ 21 ไวฮัน ลิลลี่กับฉันนอนเป็นท่อนซุงนาน2วันเต็ม เมื่อตื่นมาอีกครั้งก็พบว่าฟ้าสว่าง ฉันจึงไปอาบน้ำที่บ่อน้ำซึมใกล้ๆและกลับมาตรวจสอบสิ่งที่นำมาจากโบราณสถาน ทันทีที่ฉันวางมือลงไปบนบาเรียกระจก รอยสักหลังมือเริ่มส่องแสง อันที่จริงแค่เปิดโฉมผู้ปกครองก็คงใช้งานได้แต่ฉันชอบแบบนี้มากกว่า เราจำเป็นต้องใช้มันจริงหรอ แต่มีติดตัวเอาไว้ก็ไม่เสียหาย ถัดมาคือแหวนนักบันทึก สมบัติทองคำที่สามารถกักเก็บอักษรรูนและยิงออกไปพร้อมกับกระตุ้นพลังได้ หรือจะโยนอักษรรูนลงไปบนพื้นผิวในตำแหน่งไกลๆ โดยยังไม่กระตุ้นทันทีก็ได้เช่นกัน หลังจากทดสอบอยู่สักพักฉันพบว่ามันมีระยะทางจำกัด ตอนนี้ยังไม่ได้วัดอย่างละเอียด แต่กะได้คร่าวๆประมาณ 20 เมตร อย่างไรก็ดีนี่เป็นวัตถุในต่างโลกกฎอาจจะไม่ตายตัว มาที่กระเป๋าห้วงมิติ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าฉันชอบมันมากที่สุด แล้วก็ เฮ้ออักษรรูนตัวนี้มีความหมายว่ายังไงใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง หรือจะสร้างมาเพื่อแกล้งคนขำๆ ฉันได้รับขุมทรัพย์ล้ำค่าจำนวนมากจากการเดินทางแค่รอบเดียวมันบ้าบอมากจริงๆ เก็บสัมภาระที่นำออกมาวางเรียงกันกลับเข้ากระเป๋าอีกครั้ง ฉันนอนแผ่บนเก้าอี้หน้ากระท่อม อยากจะนอนโง่ๆแบบนี้มากกว่าจับโคลฟอสเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น เมื่อก้มมองเท้าฉันพบว่ารองเท้ายับเยินมาก รองเท้าของลิลลี่ก็ไม่ต่างกัน ซื้อคู่ใหม่ให้ดีๆไปเลยดีไหม ถ้าไม่เคยใช้จ่ายมาก่อนการใช้เงินสักครั้งก็คงไม่เป็นเรื่องยาก แม้ฉันจะมี200ล้านวอนอยู่ในบัญชีธนาคาร แต่กลับยังไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนรองเท้าเป็นคู่ใหม่ สงสัยถ้าว่างๆต้องแวะไปช้อปปิ้งที่โซลสักหน่อย ขณะฉันนั่งอยู่บนลานลิลลี่ชะโงกหน้าออกมาจากประตูกระท่อมในสภาพหรี่ตา อรุณสวัสดิ์ลิลลี่จ้องฉันจ้องพืชในแปลงและแหงนหน้ามองฟ้า ก่อนจะใช้นิ้วสางผม 2-3 ครั้ง ข้าไปอาบน้ำนะลิลลี่ที่หายตัวไปในพุ่มไม้กลับออกมาอีกครั้งภายในเวลาไม่นาน ห่อเส้นผมคล้ายกับสาหร่ายทะเลของตนด้วยผ้าขนหนู เธอแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้นรัดรูปที่ฉันซื้อมาจากธงแดมูลไหนว่าเป็นแวมไพร์ที่ต้องพิถีพิถันกับเครื่องแต่งกายเพราะผิวหนังเปราะบางไง พอใส่ได้ไหม สบายมาก น่าทึ่งจริงๆ ใยสังเคราะห์จากผ้าฝ้ายและโพลีเอสเตอร์ยอดเยี่ยมชนิดที่แม้แต่แวมไพร์ยังสวมใส่ได้ในเกาหลีใต้เสื้อเชิ้ตที่มีราคาแค่ 5,000 วอนสามารถสนองความต้องการของเผ่าพันธุ์ที่เรื่องมากที่สุดในต่างโลกได้ ช่างน่าขันเป็นครั้งแรกที่ฉันตระหนักว่าเทคโนโลยีของโลกล้ำหน้าเพียงใด แต่ว่ากางเกงมันไม่สั้นไปหน่อยหรอ ฉันซื้อมาโดยไม่คิดอะไรมากแค่ต้องการให้ผู้หญิงใส่สบายๆเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าแวมไพร์ที่ขึ้นชื่อด้านมารยาทจะรู้สึกเคอะเขิน ว่าจะซื้อตัวใหม่ให้ ลิลลี่ส่ายหน้า ข้าไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถเรียกร้องได้และเจ้าอาจจะหาซื้อมันไม่ได้ง่ายนัก ข้าไม่คิดว่ากางเกงตัวนี้จะราคาเหรียญ2เหรียญ ไม่จริงเลยสักนิด ฉันขี้เกียจอธิบายก็เลยข้ามไป ว่าจะซื้อให้ใหม่เมื่อมีเวลาว่าง แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อ พักสักนิดแล้วค่อยคิดเรื่องการค้นหาสมบัติชิ้นถัดไป เธอก็เหมือนกัน ลิลลี่พยักหน้าและเดินไปทางแปลงพืช ฉันกำลังรอใครสักคนอยู่ อีกฝ่ายน่าจะมาหา ถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์นั่นปะไรถ้าฉันพูดแม้แต่เสือก็ต้องมา เมื่อหันกลับไปมองฉันเห็นชาโซฮีในชุดสูทมาเร็วกว่าที่คิดนะ ในตอนที่แวะโรงแรมพนักงานบอกว่านายรอฉันอยู่ แต่เธอไม่ได้มาคนเดียวข้างๆยังมีซอจีอาตามมาด้วย แน่นอนว่าอยู่ในสภาพครอบหูด้วย headphone เธอมาทำอะไร ข้ามาเพราะอยากเห็นบางสิ่ง เธอสองคนรู้จักกันงั้นหรอ ใช่ ฉันเคยทำงานกับคุณจีอาครั้งหนึ่ง เมื่อลองนึกดูให้ดี ชาโซฮีน่าจะทำงานจำพวกการบริหารสัญญาฮวาน และเนื่องจากซอจีอามีแนวโน้มที่จะอยู่ฝั่งฮวานมากกว่า นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วเรียกหาฉันทำไม นี่ ฉันยื่นโทรศัพท์ให้ โทรศัพท์จากเอลซินี่ ต้องเป็นของเจ้าหน้าที่โอวิกแน่นอน ไม่อย่างนั้นคงไม่มีทางที่วัตถุของโลกจะไปตกอยู่ที่นั่นได้ ให้ทำอะไร กู้ข้อมูลได้ไหม ฉันรู้ว่าเธอถนัด ชาโซฮีรับโทรศัพท์ไปดู ดูเหมือนจะไม่ได้จมน้ำแค่หน้าจอแตก แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ขอแค่เมนบอร์ดยังอยู่เป็นอันใช้ได้ มันเสียหายนานหรือยัง คงยังไม่ถึงปีละมั้ง ชาโซฮีพยักหน้า ขอแค่ไม่ทิ้งไว้นานหลายปีก็ไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลจะสูญหาย ว่าแต่ของใครล่ะ เจ้าไปทางตะวันออกมาสินะ ป่าเมอร์มิวด้านะหรอ ฉันส่ายหน้า ไกลกว่านั้น ที่ที่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปสำรวจงั้นหรอ แล้วขอใบอนุญาตยังไง เดี๋ยวนะ นายเจอโทรศัพท์เครื่องนี้จากที่นั่นงั้นหรอ ทำไมถึงมีโทรศัพท์มือถือในจุดที่มนุษย์ไปไม่ถึง พวกโอวิกน่าจะรู้เหตุผลนะ ดวงตาของชาโซฮีที่ได้ฟังมาถึงตรงนี้เริ่มลุกวาว โอ้ นี่มันปฏิบัติการ Mission Impossible สินะ ใจเต้นชะมัด พลังมโนของชาโซฮีเริ่มตื่นแล้ว ฉันตัดสินใจรีบเข้าประเด็น ทำได้ไหม จะลองดู ฉันจะขอให้ใครบางคนช่วย เป็นมืออาชีพที่เชื่อถือได้และไม่ปากโป้ง ชาโซฮีกระตือรือร้นอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นเอง เสียงสัญญาณเตือนดังมาจากหมู่บ้าน ฉันกับลิลลี่ลุกจากที่นั่งทันที เกิดอะไรขึ้น ลิลลี่เดินออกมาจากกระท่อมพร้อมกับมีดล่าสัตว์และเข็มชี้ทองคำ เป็นการตอบสนองที่ดี แต่ตอนนี้ต้องระบุให้ได้เสียก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะครุ่นคิดฉันกวาดสายตาและพบว่าซอจีอากับชาโซฮียังคงใจเย็นอย่างน่าประหลาด สรุปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ได้ยินคำถามจากฉัน ซอจีอาจ้องหน้าฉันพลางผงกหัว ฉันเคยสงสัยว่าคนอย่างเจ้าอยู่ๆจะปรากฏตัวขึ้นได้จริงหรอ เพิ่งเคยมาถึงเบสแคมป์แน่จริงๆใช่ไหม แต่ดูเหมือนว่าข้อมูลจากโอวิกจะเป็นความจริงสินะ เมื่อเห็นสองสาวยังคงเยือกเย็นลิลลี่เองก็เริ่มควบคุมอารมณ์ เพียงไม่นานสัญญาณประกาศดังขึ้น จากศูนย์ควบคุมกลาง มีรายงานว่ากลุ่มชาวต่างโลกกำลังเข้าใกล้หมู่บ้านจากด่านตรวจฝั่งเหนือ ไม่ใช่กลุ่มที่เป็นอันตราย ดังนั้นจงอยู่ในความสงบ และปฏิบัติตามกฎโดยการเปลี่ยนเป็นเครื่องแต่งกายของชาวต่างโลก ขอทวนอีกครั้ง ตอนนี้มีกลุ่มชาวต่างโลกกำลัง ซอจีอาระเบิดเสียงหัวเราะ พวกเจ้าจริงจังชะมัดไม่คิดว่าจะทำถึงขนาดนี้ ชาโซฮีไม่รู้ว่านั่นหมายถึงอะไร แต่เธอทราบว่าซอจีอาเป็นเอลฟ์จึงพอจะเดาได้เล็กน้อย ฉันเองก็พอจะเข้าใจสถานการณ์แล้ว ไม่ว่าจะโชคดีมีประตูมิติเปิดห่างไกลความเจริญมากแค่ไหน แต่ก็ไม่มีทางที่จะไม่ติดต่อกับชาวต่างโลกเลย นั่นคือเหตุผลที่โอวิกต้องมีมาตรการรับมือรอบด้าน ชาวต่างโลกมาเยี่ยมบ่อยงั้นหรอ ก็บางครั้งบางคราวอาจจะครั้งที่4แล้วกระมัง ครั้งหนึ่งเคยมีตัวแทนจากจักรวรรดิแวะมา และนั่นอาจจะวิกฤตมากที่สุด ซอจีอาพูดจบ ชาโซฮีมองเธอและกล่าว คุณจีอาชุดของคุณคงใช้ได้ แต่ของฉันเป็นสูทต้องรีบกลับไปโรงแรมแล้ว ขอเอาโทรศัพท์กลับไปเลยได้ไหม ไว้ผลออกมาแล้วจะรีบแจ้ง ฉันโบกมือพอเป็นพิธีและหันมามองลิลลี่ ลิลลี่เธอก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดของตัวเองเถอะ แม้จะเกิดคำถามแต่ลิลลี่ก็ไม่มัวซักไซ้แค่รีบทำตามอย่างว่าง่าย ได้ยินว่าถูกฝึกมาตั้งแต่เด็ก ถูกฝึกแบบไหนกัน ทหารงั้นหรอ หลังจากเปลี่ยนชุดให้เหมาะสม ฉันเก็บกวาดสิ่งที่ชาวต่างโลกอาจจะมองว่าประหลาดเข้าไปในกระท่อม ที่รักเชื่อฟังคนง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย ซอจีอาจ้องฉันด้วยความประหลาดใจ ถ้าไม่มีเหตุผลที่จะต้องแหกกฎก็จงทำตามกฎ หมายความว่าตอนนั้นเจ้าก็มีเหตุผลให้ต้องแหกกฎสินะ เช่นถ้าไม่ทำก็จะเกิดปัญหา ฉันพยักหน้ารับเพราะเข้าใจว่าซอจีอาหมายถึงเหตุการณ์ในอพาร์ตเมนต์ของเธอ พูดตามตรงข้าคิดว่าเจ้าเป็นสัตว์ร้ายเสียอีก สัตว์ร้ายจะถูกปฏิบัติเยี่ยงสัตว์ ซอจีอาหัวเราะ นั่นก็จริง แต่เห็นทีในอนาคตข้าต้องระวังตัวต่อหน้าที่รักให้มากขึ้น ระหว่างการสนทนาลิลลี่ที่เปลี่ยนชุดเสร็จเดินกลับออกมา เป็นชุดเดรสของขุนนางแบบเก่าที่ถูกซักจนสะอาด ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใส่นานรู้สึกเขินแปลกๆ เป็นการออกแบบที่เน้นความกลมกลืนระหว่างสีแดงและดำ ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คงเหมือนเดรสสไตล์โกธิกของชาวโลก แวมไพร์กับชุดโกธิกเป็นของคู่กัน ได้เห็นภาพแบบนั้น ฉันรู้สึกเหมือนกับตัวเองเป็นท่านเขาแห่งตระกูลแวมไพร์ ทายาทของตระกูลซินก้ากลับมาแล้ว ซอจีอาพูดเป็นภาษาต่างโลก ขณะเดียวกันกลุ่มคนจากทางเหนือปรากฏตัวขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด ฉันสังเกตเห็นว่าคนเหล่านั้นเดินมาทางฉัน ยังไม่ทันที่จะได้คิดหาเหตุผลรองรับ ผู้มาเยือนกับฉันก็เผชิญหน้ากัน เป็นกลุ่มคนประมาณ 20กำลังลากเกี้ยว แค่มองผิวเผินก็เดาได้ไม่ยากว่าเดินทางมาไกล ทุกคนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหลวมๆ ขอให้เหล่าเก้าเทพทรงโอบกอดหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นภาษากลางของชาวต่างโลก ฉันควรตอบกลับไปว่ายังไง เราคือคณะจาริกแสวงบุญจากศาสนาจักรของเทวราชา มีความประสงค์ที่จะถ่ายทอดข้อความไปถึงตัวแทนหมู่บ้าน แต่ถ้านั้นไม่สะดวกเจ้าจงรับฟังไว้แทนก็แล้วกัน ฉันนิ่งไปสักพักทำได้เพียงยืนนิ่ง โชคดีที่ซอจีอาช่วยพูดแทน ช่วยรอที่นี่สักครู่ได้ไหม หัวหน้าคณะจาริกแสวงบุญพยักหน้า ดวงตาคู่นั้นช่างน่าทึ่งมาก ภายนอกดูเหมือนมนุษย์แต่ดวงตากลับ นั่นอะไร อวกาศหรือไง ราวกับในดวงตามีอวกาศลอยอยู่ ลิลลี่ด้านข้างกระซิบ พวกเขาคือลูกหลานของดวงดาว เผ่าพันธุ์อันเป็นที่รักของเทพทั้งเก้าได้ยินคำพูดของลิลลี่ หัวหน้าคณะจาริกแสวงบุญฉีกยิ้ม คล้ายกับบรรยากาศรอบตัวของเผ่าพันธุ์นี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและใจดี ซอจีอาช่วยยืนยันในเรื่องนั้น นั่นคือเหตุผลที่เผ่าพันธุ์ของพวกเขามีจำนวนดารากรมากที่สุด หรือพูดง่ายๆก็คือพวกคาบช้อนเงินมาเกอะสัญชาตญาณของลิลลี่น่าทึ่งมาก ทั้งที่ไม่เข้าใจคำพูดแต่กลับรีบนำมือมาปิดปากฉัน หลังจากรอสักพักชายวัยกลางคนที่น่าจะมาจากโอวิก เดินเข้ามาใกล้กระท่อมด้วยชุดคอสเพลย์เป็นผู้ใหญ่บ้านต่างโลก หัวหน้าคณะจาริกแสวงบุญกล่าวทักทาย ข้าให้เหล่าเก้าเทพทรงโอบกอดหมู่บ้านแห่งนี้ ผู้ใหญ่บ้านมาเซโตยินดีต้อนรับผู้มาเยือน ถูกฝึกมาเพื่อตบตาชาวต่างโลกโดยเฉพาะสินะ ซอจีอาเดินเข้ามาใกล้ฉันพลางกระซิบ บริษัทนี้มีแต่พวกโรคจิตนะ ว่าไหมฉันเริ่มจะเห็นด้วยแล้ว คณะจาริกแสวงบุญมองมาทางกระท่อมของฉันก่อนจะหันไปมองหมู่บ้าน ท่านมาเยือนหมู่บ้านของเราด้วยธุระอันใด พวกเราคือคณะจาริกแสวงบุญของศาสนาจักรเทวราชา ขณะผ่านมาแถวนี้ข้าได้ทราบว่ามีหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลจึงแวะมาเยือน หัวหน้าคณะจาริกแสวงบุญมองไปยังทิวทัศน์ที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านและกระท่อม ก่อนกล่าวด้วยสีหน้าเป็นกังวล ดูเหมือนว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะไม่ได้รับความคุ้มครองจากตระกูลขุนนางหรืออาณาจักรใช่ไหม ชายที่คอสเพลย์เป็นผู้ใหญ่บ้านพยักหน้า ใช่ แล้วมีปัญหาอะไรงั้นหรอ พวกเจ้าอาจจะยังไม่ทราบ ข้าจึงมาเพื่อตักเตือน พวกเราไม่อยากถูกลากเข้าไปพัวพันกับการเมือง ได้ยินคำพูดของนักคอสเพลย์ผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าคณะจาริกแสวงบุญรีบส่ายหน้า ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น ในอีก2 คืนอุนเดราจะถูกลาซิมาครอบงำโดยสมบูรณ์ อุนเดรา ลาซิมา ซอจีอากล่าว เป็นนามของดวงจันทร์ หมายความว่าดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่เคลื่อนไหวได้เร็วจะครอบงำดวงจันทร์ดวงเล็กที่อยู่กับที่ จันทรุปราคาของต่างโลกสินะ จันทรุปราคาแบบดวงจันทร์บดบังดวงจันทร์ แล้วปัญหาอยู่ที่ตรงไหน ผู้ใหญ่บ้านเองก็เผยสีหน้างงงวยเพราะไม่รู้ว่านั่นหมายถึงอะไร อุนเดราคือเทพผู้ปกป้องโลกวัตถุจากความชั่วร้ายในนรก หากอุนเดราไม่ทำให้โลกสว่างไสวเหล่าภูตผีจากนรกจะมากวาดล้างโลก ความหมายก็คือ ดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องเลยสินะ นั่นเรื่องใหญ่แล้ว หากพวกเจ้าไม่รีบเตรียมตัว ด้วยความสัตย์จริงฉันทนฟังเฉยๆไม่ได้ หมายถึงไวฮันใช่ไหม เมื่อฉันเปิดปากผู้ใหญ่บ้านทำตาเบิกกว้างพลางต้องการกล่าวบางสิ่ง แต่สุดท้ายก็ปิดปากเงียบ คงประหลาดใจที่ได้ยินฉันพูดภาษาต่างโลก เห็นทีพวกโอวิคงได้ฮือฮากันอีกรอบ ไวฮัน ดูเหมือนว่าคนแถวนี้จะเรียกมันเช่นนั้น ถ้าเข้าใจไม่ผิดมันคือปรากฏการณ์ที่วิญญาณมารออกมาไล่ล่าไปทั่วท้องฟ้า น่าจะประมาณนี้ใช่ไหม หัวหน้าคณะจาริกแสวงบุญผงกศีรษะ โชคยังดีที่มีคนรู้เรื่องอยู่หนึ่งคน ปรากฏการณ์ที่สิ่งมีชีวิตนอกโลกนับพันไล่กวาดล้างทั่วผืนแผ่นดิน ฉันเคยพบเจอมาก่อนและค่อนข้างบ่อยซะด้วย